หลายๆคนที่อยากจะซื้อ Apple Watch รุ่นที่ 6 นะครับ หรือว่าอยากจะอัปเกรดเพื่อฟีเจอร์ Oximeter หรือการวัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ย แต่ว่าเจ้า Apple Watch ตัวนี้เนี่ยมันจะวัดได้จริงไหม ซื้อเพราะฟีเจอร์นี้เนี่ยจะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้มาแบไต๋ให้ดูครับ Oximeter นะครับหรือการวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ที่มีเพียงแค่ใน Apple Watch Series 6 และ Series 7 ในตอนนี้นะครับ ซึ่งการวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ เป็นแบบยิงลำแสงผ่านผิวหนัง กับแบบยิงให้สะท้อนกลับมา ซึ่ง Apple Watch เนี่ยเลือกใช้วิธีที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่แม่นยำน้อยกว่า ก็คือวิธีการสะท้อนกลับมานั่นเอง ในเว็บไซต์ของ Apple นะครับบอกไว้ว่าฟีเจอร์ Oximeter หรือการวัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยวิธีการทำงานก็คือเป็นการยิงลำแสงนะครับที่มี 3 ลำแสงก็คือสีเขียว สีแดงแล้วก็ลำแสงอินฟราเรดเนี่ยเข้าไปที่ผิวหนังของเรา แล้วก็สะท้อนกลับมา ซึ่งข้างใต้ของ Apple Watch เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ จากนั้นนะครับก็จะไปผ่านวิธีการวิเคราะห์ผ่าน AI ต่างๆนะครับเพื่อดูค่าสีของเลือดเราว่าในเลือดเรามีออกซิเจนปริมาณเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ Apple บอกไว้ในเว็บไซต์ครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้มีความละเอียดอะไรมากเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ลึกซึ้งเลย เราก็ต้องมาดูนะครับว่าเจ้า Apple Watch รุ่นที่ 6 เนี่ยสามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้แม่นยำแค่ไหนครับ วันนี้เนี่ยแพนก็เลยเอาอันนี้มาครับ หรือว่าเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ที่ใช้วิธีการวัดออกซิเจนแบบที่ 1 ที่แพนพูดไป ก็คือวิธีการยิงลำแสงผ่านผิวหนังของเรา ก็คือผ่านนิ้วมือนั่นเอง ก็จะเป็นการยิงลำแสงแล้วก็มีตัวรับแสงอยู่ข้างล่างนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะแม่นยำกว่า แล้วก็เครื่องที่แพนเอามาเนี่ยก็จะผ่านมาตรฐานของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์ด้วย ถ้าเกิดใครอยากตรวจสอบนะครับว่าเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วของตัวเองเนี่ยผ่านมาตรฐานของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์ไหม เดี๋ยวแพนทิ้งลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นข้างล่างครับ แล้วมาดูกันครับว่า Apple Watch รุ่นที่ 6 จะสามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดสู้เจ้าตัวนี้ได้ไหมครับ มาเดี๋ยวแพนลองวัดแบบมือข้างเดียวกันเลยนะ ปึ๊บ กด start ครับ แล้วก็รอไป 15 วิ นี่ออกมาแล้วนะครับ วัดปลายนิ้วได้ 99 นะ มาดู Apple Watch กันบ้าง ได้ 96 ครับ ก็ต่างกันอยู่นิดนึง เดี๋ยวเรามา make sure นะครับ ลองวัดอีกทีหนึ่ง มาลองดูเลย มือเดียวกันด้วยนะ กดพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูว่าความเร็วความแม่นยำทั้ง2อันจะเหมือนหรือว่าต่างกันแค่ไหนนะครับ นี่เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเสร็จแล้วนะครับ ได้ค่าออกซิเจนอยู่ที่ 99 นะ ตอนนี้ Apple Watch ยังไม่เสร็จนะครับ ปึ๊บเฮ้ย นี่วัดไม่ขึ้นนะฮะ คือบางทีเนี่ยก็วัดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่หลังข้อมือด้วย เดี๋ยวแพนลองวัดอีกรอบเพื่อความชัวร์นะ ปึ๊บ คราวนี้แพนจะแบบนิ่งๆเลย ปึ๊บ วัดไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ขออีกรอบ ขออีกรอบ เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย ขออีกรอบนิ่งๆนิ่งๆเลยนะ โอ้เหลือ 93 แล้ว เริ่มเป็นอะไรแล้วเนี่ย โอเค 2 ครั้งไม่เท่ากันนะครับ และทั้ง 2 ครั้งก็ไม่เท่ากับตัววัดออกซิเจนปลายนิ้วด้วย แต่ว่าต่อให้ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยของ Apple Watch นะครับจะใกล้เคียงหรือว่าเท่ากับเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วยังไงเนี่ยก็ไม่ผ่านมาตรฐานของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์อยู่ดีครับ มาดูกันที่ข้อสังเกตกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าการวัดของ Apple Watch เนี่ยบางทีก็ได้ค่าบ้างไม่ได้บ้างครับ แต่ว่าวิธีแก้ก็ไม่ยากครับ แค่เลื่อนนาฬิกาเนี่ยมาให้มันแน่นขึ้น เพราะบางทีเราอาจจะใส่นาฬิกาหลวมไปทำให้ไม่สามารถอ่านค่าได้นั่นเอง ส่วนเรื่องของความเร็วนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ครับเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยเร็วกว่าเยอะเลย เพราะว่า Apple Watch นะครับต้องรออย่างน้อย 15 วินาที แล้วก็เรื่องของความแม่นยำเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับแพนขอเสริมอีกนิดนึงนะครับเรื่องของเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยก็ควรจะใช้เครื่องที่ผ่านมาตรฐานของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องที่ไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยอย่างรูปที่อาจารย์เจษฎานะครับได้โพสต์ไว้ใน Facebook ก็จะเป็นรูปที่เอาเครื่องแบบประมาณนี้แหละหน้าตาประมาณนี้นะครับไปหนีบไส้กรอกแล้วก็ได้ค่าออกซิเจนออกมานะครับก็ต้องบอกนะครับว่าค่านั้นเนี่ยเป็นค่าปลอมๆนะครับไม่ใช่ค่าจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนซื้อก็ระวังกันด้วยครับ ซึ่งจริงๆแล้วนอกจาก Apple Watch รุ่นที่ 6 นะครับ ก็ยังมี Smart Watch แล้วก็สมาร์ทโฟนอีกหลายรุ่นนะครับ ที่สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ยังไม่ผ่านมาตรฐานของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์อยู่ดี ก็ไม่สามารถใช้ค่าที่วัดได้เนี่ยมาเป็นค่าอ้างอิงในการวินิจฉัยโรคนะครับ ก็ใช้สำหรับการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพส่วนตัวมากกว่าครับ สรุปนะครับสำหรับใครที่มี Apple Watch รุ่นที่ 4 หรือรุ่นที่ 5 แล้วจะอัปเกรดเพียงเพื่อฟีเจอร์ Oximeter หรือว่าการวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ย อันนี้แพนไม่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มี Apple Watch เลยนะครับ แล้วอยากจะซื้อ Apple Watch อันนี้แพนก็แนะนำนะครับ เพราะว่าเหมือนเราได้ฟีเจอร์การวัดออกซิเจนในเลือดแถมมาด้วยสำหรับการดูแลสุขภาพหรือว่าการออกกำลังกายอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด See First กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ